ที่บ้านโชคใต้สกรีนนะครับ ถือว่าท่านไม่ได้ร่วมมือกับเรา
สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ
ท่านเอาเปรียบ
วันนี้ครับพี่น้องครับพาพี่น้องมาลงแหจับปลาครับอยู
พี่น้องนะครับ ไม่ได้ใส่ก็ให้พวก่หัวก็ได้ถือว่าท่านร้อน
ทางบ้านโชคใต้ครับพี่น้องตำบลอู่โลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องนะ
อันนี้ไม่ได้เป็นไรนะครับ เวลาก็ใกล้มาทุกขณะแล้ว
อ่าวันนี้มาไกลนะครับขออนุญาตพี่ยาสรญาติด้วยนะเข้าพื้นที่นะวันนี้นะพี่น้องนะนะครับอ้าววันนี้นะฮะที่บ้านโชคใต้ครับพี่น้องบัตร
พี่น้องท่านใดที่พร้อมก็ ยืนขึ้นก่อนยังไม่พร้อมก็เตรียมให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเช็คดูครับ
หนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาท นะบ่อเนื้อน้ำเลยประมาณเจ็ดไร่นะฮะอ้าว
อ่าถ้าพร้อมแล้วเตรียม
จวดแล้วพี่น้อง
ลุยเลยครับไม่เป็นไรเรา
เอาเริ่มแล้วเริ่มแล้วบัดนี้โอ้ย
ไม่รอช้าแล้วนะครับสำหรับพี่น้องวันนี้
ได้เวลาแล้วนะครับ เก้าโมงตรงเลย
ลุยเลยครับลุยเลยนะครับพี่น้อง
นะฮะ อ้าว คอยดูคอยชมครับพี่น้องครับ ทางสุรินทร์ทางลำดวนวันนี้นะนะครับ วันนี้มีรับประกันปลาให้ด้วยนะพี่น้องนะ
ก็ ถึงหนึ่งทุ่มนะครับวันนี้พี่น้องใจเย็นๆนะครับน้ำอาจจะลึกบ้างตื้นบ้างก็
รับประกันปลาถ้าไม่ถึงห้าสิบกิโลต่อท่านนะครับ คืนเงินนะฮะ คืนเงินหนึ่งพันบาทเต็มจำนวนนะครับอ่ารับประกันปลาพร้อมพี่น้องห้าร้อยเอ้ยห้าสิบกิโลพี่น้องย่างต่ำนะครับต้องให้เอาลอยดูดูครับพี่น้องมาเนี่ย
ใจเย็นๆลุ้นไประยะยาวนะครับเราไม่ต้องรีบร้อนวันนี้ทั้งวันนะครับ ทั้งวันนะครับ หวานได้หวานเลยนะครับเพหนึ่งก็สองผืนนะครับดูว่าไม่เกะกะพี่น้องร่วมสายอาชีพ ก็หวานได้เลยนะครับสองผืน
อ่าตอนนี้ดูครับปลาเดือดครับดูปลาเดือดครับบัดนี้
ดูนะปลาแล้วเรายังไม่ตื่นเต้นนะครับเดี๋ยวก็ตื่นเต้น
ปลามันกำลังเต้นแล้ว
โดดไปเรื่อยๆเลยนะครับปลาของเราทำงานแล้วนะครับตอนนี้
เอาละครับดูครับปลาเริ่มเดือดแล้วครับ
พี่น้อง
โอ้ย โอ้ยนะครับฟังนนครับปลาเต้นกันสนั่นหวั่นไหวพี่น้องเลยนะครับ โอ้ยมองไม่เห็นเลย
ครับก็ขอขอบคุณพี่น้องที่มาร่วมจับปลาในวันนี้นะครับพี่น้องก็ขอให้พี่น้อง
อ้าวปลาเต้นระบำพี่น้อง
ไม่ต้องรีบร้อนนะครับอันนี้ปลา
นี่ดูถูกตัวใหญ่เบ้อเลยนะครับ
แหแรกแหแรกจะเป็นยังไง เริ่มดึงกันแล้วพี่น้อง
อ่ะ ช่วยกันนะครับช่วยกันดูแหพี่น้อง เราต้อง ดูทีมงานเราด้วย ว่าหวานยังไง
เอาบัตรฟังเต็มเอ้ยนี่นี่ครับท่านหนึ่งคือฟังนี่ครับพี่น้องเป็นยังไงพ่อลากเข้ามาแล้วลากขึ้นมา
อย่าเอานกพิราบกันนะครับ โอ้โหดูปลากระโดดเต็มเลยครับ
ลากขึ้นมาไหวไหม
เอาเอาพี่น้องเอาเลย
ลากไหวไหม
โอ้
ลากไหวไหม
เต็มที่โยนเลยโยนแหแตกอะโยนให้เต็มที่อยากได้แหใหญ่ๆเพราะว่าโยนอันนี้แตกเลย
เอาดู เอา หาตัวช่วยแล้วครับพี่น้อง
ความสามารถส่วนบุคคลไอ้ถูกไว้ตัวใหญ่อะ โอ้โหดูเจ้านั้นดิ อาปดครับโอ้
เอาติดอะไรเนาะมาดิ
ย
หลายตัวอยู่นี่นี่
อ่าอ่าตรงนี้ไล่สดนะครับอ่า
<laughs>
ว่าแล้วพี่น้องอ่าคนที่ถูกไม้ก็ปลดไม้บ้างละโอ้โหดูเต็มเลยแถวนั้น
เอา รอสักครู่เอาโอ้ ยเต้นแล้วครับเต้นออกแล้วครับอ่ามุดแล้ว
เออโอ้โหลุงคนนั้นเต็มเลยเต็มแหเลยครับโอ้โหสุดยอดเลย
น่าจะติด
อ่า อ่า สวยมากครับภาพตรงนี้สวยจริงๆครับ เออ
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นเอาดูข้างบนเป็นยังไง
โดยเฉพาะข้างหน้ากองอำนวยการครับ ดูทั้งไม้ทั้งอะไรขยุมเลยครับทั้งปลาทั้งไม้ โอ้สุดยอดครับริมฝั่งตรงนี้โอ้ยกรรมการ เขาบอกเลย
เอามีอยู่ครับ
เร็วๆแล้วรีบวาง
โอ้ยสี่ห้าห้าตัวอยู่เอาลุยต่อพี่น้องมาเนี่ยเบิ้งกันไป
เออ
เอาเบิ้งแหนี่แล้วกันนะฮะ เป็นจังไดเอ๊บเอ๊บเอ๊บ
อ่า ลากมัดลากมัดแล้วก็วางต่อเลยครับ
เอาติดมาหนึ่งตัว นะ โอ้ปลาฟังคุณก็เดือดนักแต่
โอ้ดูตรงนี้เออ
เต้นนกเน่งๆเลยพี่น้องนะครับ
ช่วยเลยให้ริมฝั่งให้แฟนช่วยเอ้ยเกรงใจนะไม้เยอะ
เอาดูแหนี่ดู
ริมฝั่งต้นไม้ต้น
อ่า
ไม้เยอะข้างๆครับ เนื่องจากทีมงานเราไม่ได้ดึงไม้ออกหมดนะบอกแล้วว่าไม้เอาเฉพาะที่มองเห็น
บัตรหนึ่งพันวันนี้
ในน้ำมองไม่เห็นแล้ว
จะเป็นยังไงพี่น้องนะครับ
ก็เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง
อ่าทางผู้จัดนะฮะการันตีไปพร้อมพี่น้องนะท่านใดไม่ถึงห้าสิบกิโลนะครับ
เออโอ้ ไหนใครได้บึกตัวใหญ่เอามาโชว์ด้วยนะครับ
คืนเงินเต็มจำนวนนะหนึ่งพันบาทนะครับอ้าวใจปั้มขนาดนะใจถึงใจถึงนะ
โอ้ตรงนี้ตกน้ำแล้วครับโอ้ปลาทีบ
โอ้โห ดูครับตรงกลางตรงกลาง
โอ้ ยโดนปลาขย่มเลยเออตกน้ำแล้ว
ตรงกลางโอ
โอ้
ปลาอะไรน่ะนะโอ้น่าจะบึกนะฮะบึก
สวยมากสวยมากครับ ตรงนี้สวยจริงๆโอ้ทางทิศ
ข้อมูลปลาวันนี้นะมีบึกที่ปล่อยประมาณสี่ร้อยตัวพี่น้องนะครับ
ตะวันออกปลาโดนครับโอ้
ปล่อยบึกสี่ร้อยตัวนะ
ปลายังไม่ติดแหหมดแล้วดูโดนด้วยโอ้สวยมากโอ้
จะเป็นตั้งใดสีเหลือซ้ำใดพี่น้องนะครับปลาสี่ร้อยตัวเนี่ยปลาบึกนะนะครับก็ใส่ประมาณสักสองสามโลน่าจะได้ครับปลาสองปีนะฮะ
โอ้ โอ้หวานแหแตกอีกด้วยเออ
คอยดูคอยชมครับพี่น้อง
อ่า ปลดปลาให้หมดนะพี่น้องถ้าอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนเสื้อนะครับอยากเปลี่ยนคนลงช่วยเปลี่ยนเสื้อ เออดูข้างหลังโดนอีกแล้วนะโอ้ ปลาเยอะจริงๆ เออนี่ตรงนี้ก็น่าเด้ออุ้มตัวมาแล้วเลยขึ้นนะโดนแล้วขึ้นอีก
เอาไปเบิ้งกันนะคันนั้น
ไอ้เจ้าของมัวแต่มอง
แหสีม่วงๆพี่น้องมาดู
ดูแต่แหนะปลาจะโดดขึ้นแพแล้วนะ
ดึงแล้วครับ
ปลาจะกินคน
ดึงแล้วครับมีไหมมีไหม เขาบอเขาบออ่าติดมาหนึ่งตัวนะฮะเอาบัดนี้
อ่าปลาจะกินคนนะพี่น้องดูโอ้ ย
ไล่บ่เนาะหาสิบโลนี่เนาะบัด <laughs> อ่า
โอ้โหอย่าดึงแหแรงนะครับดึงเร็วมันไม่ติดนะครับ เราต้องค่อยๆลากค่อยๆทำ
โอ้นุ่นตรงกลางขึ้นครับเมื่อกี้ฮะ
เอ่อโดยเฉพาะปลานิลนะ ปลานิลเนี่ยตก
โอ้โห
โอ้โหตรงนั้นไฟขึ้นจวดจวดเลยครับ
มีความประสงค์ที่จะจับปลาหนองน้ำที่ใดก็จะให้ประชาสัมพันธ์ก็หลังจากที่
โอ้ยใครล่ะเด้อไปนั่งอยู่ข้างบนรถนะครับ
เก้านาฬิกาเป็นต้นไปเราก็จะประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะครับ
อ่าแล้วครับ เจอใครไม่รู้นะฮะ
ฮัลโหล
เออดำทำมันอยู่หลังคารถพี่น้อง
แม่บ้านเขาบอกว่าผู้ใหญ่ยาวใส่แพร่เสร็จแล้วให้ขึ้นมา
นะครับเอ้าใครล่ะใครล่ะเนี่ย
มาห้องเพลงให้เพื่อนฟังมันว่า
โอ้ ได้ตำแหน่งดีขนาดเลยครับอ่าพี่ชายนะฮะพี่ยานะครับสารญาติพี่น้องนะครับ
อ่านไปผู้ใหญ่ยาวอยู่ใส่ยกมือเนี่ย อ่าแม่บ้านของ
วันนี้เจอกันนะขออนุญาตเข้าพื้นที่นะพี่เด้อนะครับทางสุรินทร์นะ
บ้านทุกได้อยากฟังเพลง เพื่อนที่ตกรางวัลหลายคนอยู่ยืนถ่ายอยู่
สุดยอดครับสุดยอดมากเลย
ใส่แค่กระโดดดูเออรีบ
อ่าดูแหนะครับกำลังดึงครับแหแดง
หวานผิดปลากระโดด โอ้
แหแดงเป็นยังไงแหแดงเป็นยังไงเข้าหรือไม่ได้หรือเปล่า
ไม่มีฝีมือเลยเว้ย หวานแหแตกดีแต่ไม่ถูกไอ้ที่กระโดด
รอบนี้มาดู นะครับ
อ่า
เอิดเอิดเอาแล้วเอาแล้วติดอะไรติดอะไรนะ
อ่าหวานเลยหวานเลยโอ้ยปลาเยอะจริงๆแต่ไซส์ไม่ใหญ่นะครับก็เป็นไซส์สวย
ติดยังนอกบัดนี้
รุ่นปลากระบอกที่ขายง่าย
อ้าวฝั่งนู้นกำลังปลดดูท่านนี้ อ่ะท่านนี้ก่อน
ใครได้ปลาก็เอามาขายที่กองอำนวยการนะ
อ่า
ในบ้านของชุมชนโชคใต้รอซื้อเยอะ
ดูกันดูกัน อ่า โอ้มันนี่หลงบอกไทยพี่น้อง
หลายคนยืนรอพี่น้องที่มาปลามาขาย
<laughs> เอ้ยขออภัยนะวันนี้
ถ้าต้องการซื้อปลาโดนะ
อาจจะพูดสองภาษาทั้งภาษากลางและภาษาอีสานพี่น้องนะครับ
มาประเทศต่างนอก
<laughs> วันนี้หลงบอกภาษากลางเลยนะครับเบิดเศร้าเลยวันนี้
ประเทศนอก
อ้าวดูท่านนี้ดูสิ
อ่า
เป็นยังไงนั่นไงโอ
จับเลยพี่น้อง้วันนี้
ขึ้นมาแล้วพี่น้อง
จะมีเวลาให้พี่น้องจับถึงเวลาสิบแปดนาฬิกานะ
อ่ะ โอ้นี่เข้าอีกแล้วนั่นครับนั่นครับ
ไม่ได้
ปลาอะไรเอ่ยนะฮะ
เดี๋ยวแม่จะหาเรื่อง
อ๋อไอ้บึกเล็กบึกเล็กนะฮะ
ไปรีบจับไปรีบขึ้น
นี่บึกก็มีอีกแล้วเจออีกแล้วนะ
เน่ เอาอีกแล้วพูดไหม
นะครับแอะหลงอีกแล้ว อ้าว อ่า หลงพูดภาษากลางอีกแล้ว <laughs> อ้าวลุยกันต่อครับพี่น้องครับบัดนี้นะฮะ
ฮัลโหล
บรรยากาศคึกคักพี่น้องบ่นี่บ่มีแหฟังพี่น้องมีแต่แหแพ
นะของผู้ใหญ่ออยไปไหนนะผู้ใหญ่ออย
อันนี้ เอาแหแพอย่างเดียวพี่น้องนะครับ
ท่านอยู่
แหเรือแหเรือเป็นยังไงเนี่ยครับ
ประจำหมู่บ้านของเรานะครับ เป็นหมู่แรกที่ประเดิมนะครับ
เข้าบ่เข้าบ่พี่น้องนะครับ
สามารถทำได้นะครับก็
เอิบเอิบอ้าวไม่มีจ้อยอ้าวนะ
ปลานะครับไม่ต้องห่วงปลามีเยอะแน่นอน
เอา
ทางท่านคณะกรรมการหมู่บ้าน แล้วก็ทางผู้นำชุมชนนะครับที่ท่านได้
ข้อมูลปลาสองปีนะวันนี้พี่น้องนะครับปลาสองปีนะครับบึกนี่ปล่อยสี่ร้อยตัว
นะฮะ เอาปลามาปล่อยแล้วก็ให้อาหาร ในการ เสริมให้ตัวใหญ่นะครับ
แล้วก็ปลาหลายชนิดครับหลายอย่างนะครับหลายๆอย่างหลายชนิดเลย
เพราะฉะนั้นในการจับเราที่ก็ให้ท่านสู้
นะครับเบิ้งแหบนครับ
นะครับ ใช้เวลานิดนึง
เสือชมพู่เป็นจังไง อึบ อึบ เอาว่าง เอาพ่อจวดใจไฟเบิ้งพ่อหนึ่งสองสามไปแล้ว เอา คอยเบิ้งแล้วกันนะฮะ แหถัดไปเป็นยังไงเขาบอนะครับ
สำหรับผู้นำชุมชนของ บ้านโชคใต้เราก็มานั่งรอซื้อปลาอยู่ตามที่กองอำนวยการครับนี่ ดูพี่น้องเราเดินทางไกลมาจากที่อื่นนะ
โอ
ครับถึง้
เขาแล้วนั่นไงนะฮะ
แม่ชีแม่ผู้ใหญ่จะไปไหนมาตรงนี้นะผมยังหาผู้ใหญ่ไม่เจอ
จ๋าๆเลยนะครับบึกเล็กนะฮะ
แต่ภาพสวยงามมากนะผู้ใหญ่ ภาพที่ไปสดเนี่ยตรงนี้โอ้ออกช่องแปดได้เลยครับเอาไป
โอ้นั่นครับแพนั่นกับเขาเราพี่น้อง
ให้ออกรายการทีวี
แพสีน้ำเงินนั่นนะครับพี่น้อง
ได้สบายๆเลยสวยจริงๆเราอยู่ติดถนนใหญ่
เป็นปลาบึกนะครับ
ข้างวิ่งสัญจรเข้าหมู่บ้านหลายหมู่บ้านครับ
อ่าดูแหนี่พี่น้องแหเรือนี่มาเนี่ย
เออ แต่ภาพสวยด้วย
อ่าเบิ่งไปน้ำกันนะครับ
ทีมงานใส่เสื้อทุกคน ไม่มีใครจอบหลอย สวยน่ารัก ก็ต้องขอบคุณเซียนปลาทุกพื้นที่ทุกอำเภอทุก
เขาบัวเขาบัวเขาบัว
ชมรมที่มา ในวันนี้
อ้าวมีมาหนึ่งตัวนะครับปลาจีนนะครับ
ให้ผู้ใหญ่มานั่งดูใกล้ๆตรงนี้ว่าพิจารณาว่าทีมงานเราเออจับปลายังไงสวยไหมใหญ่อยู่ที่ไหนอะ
ดูกันต่อพี่น้องนะครับ กับคุณพ่อท่านนี้ครับด้านนาเนี่ย
ไปไม่ได้ วันนี้ไม่ใช่งานวันที่จะไปประชุม
อ่า เป็นไงพ่อ รอบนี้เป็นยังไงเป็นุอ้าวติดมาหนึ่งแล้ว
ต้องมาดูแลช มชนของเรา
อ้าว
ชุมชนเราจัดกิจกรรมเราต้องดูแลเรามีธุระเขาเข้าห้องน้ำครับ
ได้มาหนึ่งแต้มครับพี่น้องนะครับ
โอ้สวยจริงๆครับภาพนี่สวยมากเลยเออไลฟ์สดยังไงเรา
เอาขึ้นแล้วมีบ่รอบนี้มีไหมมีไหม
รับรองว่าได้ออกทีวีมั้งพวกเราวันนี้
อ๋อโอ้สามตัวนะฮะ
เดี๋ยวผู้ใหญ่ว่าจะ ให้ปลามาขายที่กองอำนวยการครับ
เอาดูกันต่อครับบรรยากาศนะครับวันนี้นะฮะ
สวยจริงครับ
ทางบ้านโชคใต้พี่น้องนะฮะตำบลอู่โลกนะครับอำเภอลำดวนนะครับจังหวัดสุรินทร์นะ
โอ้ดูกระโดด ยังมีกระโดดครับ ขอบขอบคุณนะสาวที่มาไลฟ์สดให้ผมเมื่อกี้นะครับ
นะครับ
ว่าโอ้สวยจริงๆแล้วโดดยังมีโดดเออโดด
เอาท่านนี้เขาบ่เนี่ยแหแดงครับแหแดงแหแดงเป็นยังไง
แต่ไม่คือ แหห่างโพด
เอาแล้วไม่เข้านะ
ปลามีใส อันนั้นถูก
หาบ้านรถพี่น้องนะครับมันการันตีปลาให้พี่น้องไปถ้าไม่ถึงห้าสิบกิโลคืนเงินพี่น้องนะครับ
ครับ ดึงเชือกให้เหมือนกันตรงนี้แหละ
<laughs> สิเป็นยังไงจะได้ปลาที่บ้านไม่จะได้เงินขึ้นกับบ้านพี่น้อง
ระยะเท่าๆกัน สิบเมตร
ควายเพิ่งควายจมนะฮะ
ห่างสิบเมตรคูณสิบเมตร
เอ่อปลาพอถึงกับขึ้นปลาเงินละพี่น้อง
กมแปดนะพี่น้องตรงนี้
<laughs> เพิ่นแจ้งไว้แล้วนะครับตามที่
สี่ร้อย
อ่าโปรโมทไว้นะฮะ รับประกันปลาให้นะครับท่านละห้าสิบกิโลเป็นอย่างต่ำนะครับ
เนื่องจากวันที่ผ่านมาเรามี
ถ้าพอถึงห้าสิบพี่น้อง
สถานการณ์ไม่ดีอุบัติเหตุเลยยกเลิก
อันแหละ คืนปลาคืนเงินนะฮะ
เลยก็รอจับพรุ่งนี้
แฟร์ๆกันไป นะครับ
พี่น้องคงจะไปหลายคนที่ไปเห็นแล้วก็พรุ่งนี้ก็ไปจับได้นะครับ โอ้เข้าปลาเข้าปลาก็
เอิบเอิบ
อาจับไปพี่น้องสู้ไปเรื่อยๆ
ติดบ่ติดบ่ ไม่มี
อ่า แต่ว่าไปเรื่อยๆนะพี่น้องจับปลาไป
เอาแล้วครับบาดนี้ เป็นยังไงเนาะบาดนี้เนาะนะ
เราทำ
เออ
ในชุมชนเราจับ ไม่มีใครบอกว่า ถูกไปแล้ว
อ่าครับดึงขึ้นมาแล้ว
เอาลูกขึ้นมาไหนตักผู้ใหญ่เงาเนี่ย เอออยากแค่
เอา มีไหมมีไหม
ขึ้นมาเนี่ย
อ้าวติดมา
มาแล้วมาทางนี้ยังต้อง
หนึ่งตัว
มีบงตัดแบงลอยเลยเต็ม
นะครับปลาจีนน้อยพี่น้องนะครับ
โอ้ยในบานบานอยู่ที่
อ่า
ก็กัน กันไอ พอเป็นลำเป็นเลย โต
มีอะไรไหมเอาขึ้นมาแล้วเอาขึ้นมาแล้ว
อ่าสู้สักชั่วโมงหนึ่งที่ถ้าปานินไม่ขึ้นเดี๋ยว
โอ้
ก็จะมีโอกาส พี่น้องจะมีโอกาสได้คืนมา
โอ้ข้อมูลปลาว่าปล่อยปลาหลายได้พี่น้องนะครับว่าปล่อยปลาหลายเลยทั้งปลาเน่นปลาจีนปลาบึก
โตก็สวย
นะครับตามข้อมูลนะครับปลาสองปีมาสันวานะครับ
ทำไมเลี้ยงปลาไม่โต ถ้าเลี้ยงเมียน้อยคงจะโต
บัตรหนึ่งพันบาทโอ้ไม่ธรรมดานะพี่น้องนะบรรยากาศแบบนี้นะ
อิวอิวเอ้ยอิวเราโบหมอไอ้จับ
เอาแล้วเป็นยังไงต่อไปคอยลุ้นคอยชมกันพี่น้องนะครับ
ห้อย
โอนครับเข้าแล้วนะครับ
นายเฮลูกผู้ขึ้นมา
อ่าอยู่กลางหนองกับมีนิดน้อยครับพี่น้อง
ลูกขึ้นเด้อมาหาหมูหาพวกนี้ จากไหนเนาะพี่ลมนวงศรีอยู่มองไหนนี่ คนไหนพาลูกสาวมาด้วยขอเสียงหน่อยแล้ว เออ อยู่มองไหนมาหาหมูเนี่ยพวกเอ้ยบ่ได้วานน้ำเนาะเห็นใจคนบ่ได้วานแน่บ่
เอาคุณพ่อเป็นจังไหนคุณพ่อยกขึ้นมาบ้างกันนะ
เบิ่งปลากระโดดอยู่นี่เต็มบ่มีใครงงสักเลย
เออ อ่าได้มาหนึ่งแต้มไปนนครับไปเรื่องแหแดงอีกกันนะ
โอ้ยได้หวานก็มวนแต่มูเนาะมูว่าได้หวานก็บ่ได้มวน
เขาบอเขาบอพี่น้องเอ้ย
ได้แต่ผากให้ฟัง
ยังไม่เจอเป็นปุ่มเป็นพวงเลยพี่น้องวันนี้นะครับ
เอ อจังใดก็มวนเด้อ
ติดมาอันไม่ติดนะ
มู
มาฟังนี่ไปดิ เสือม่วงกำลังดึง
ปลาอยู่น้ำใหม่วันนี้มันมีไผกลัวมาเลยนะเฮ้ยโตเอาแหมากลัวแน่ใส่ไอ้ตักตะรบม่วงอีแม่มันชอบริมฝั่ง
โอ้โหเนาะ
กระโดดมาหยุดเลยนี่วันนี้เนี่ย
นั่นไม่เข้าอีกแล้ว
อยากลองเพลงบ่บอกปาก
ติดมาตัวหนึ่งครับพี่น้องกันนะครับ
เต้นเอาเต้นเอา
ไปเบิ้งท่านพุ่นครับ แหสีม่วงงามๆพุ่นน่ะเป็นไง
คนบานกับเบิ้งเนี่ยเป็นบาทบ่ โอ้ยกระโดดแล้วโอ้ยอย่ากัดเด้ออย่ากัดเด้ออย่าไปกัดปลาเด้อ
อ่าติดมาครับติดมา
วานดีๆอย่ากัดปลามันโดน
ติดเห็นตัวหนึ่งแล้วนะครับมีอีกไหมมีอีกไหม
ให้มันเต้นมันได้ฟังเพลงมันก็เต้นอยู่เนาะ
เออมีหนึ่งตัว
ตูเพลงนี่แหละ
ไปครับไปทางต่อไปครับเสือแดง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 ครับแพเรือ
เอ อไปได้หลายก็มาขายเด้อพี่น้อง
เป็นไง
ในหน้ากองอำนวยการตรงนี้นะครับในบ้านรอซื้อเยอะเลย
เงียบ
รอให้พี่น้องเอาปลามาขายให้ ราคาคุยกันเอง กิโลสิบขีด
อ่าครับฟังทางตะวันออกครับคุณครับ
เอากี่บาทก็ว่ากันไป
ยองเหาะแล้วพี่น้องป้าผือพี่น้อง อ่า
อ่า
อ่า ยองป้าผือแล้วครับ
เอ อ
<laughs> ปลาจะเข้าไปได้หรือว่าพี่น้องนะคอยเบิ่งคอยชมนะครับปลาผือพุ่นครับ
ใช่
สามสี่คนกำลังลุ่มนะฮะ
เอาเสื้อมาขายให้พี่น้องได้ใช้คงจะไม่ได้เอาเสื้อไปใส่คืนหรอกมองดู
จะได้หรือไม่ตรงนั้นนะฮะน่าจะได้ที่ดอกนะครับตรงป้าตรงเหาะนะครับปลามันชอบเข้าไป
ต้องคืนอำนาจให้กับเจ้าของพื้นที่
นะครับกำลังคุ้มเหาะแล้วนะครับ มาติดตามรับชมทางฟังอีกครับพี่น้องรอบนี้ได้อะไรขึ้นมา
ในการ
มีมาสองตัวพี่น้องนะครับโอ้ย สองตัวใหญ่ๆนะครับ
เรื่องการไม่ผ่านเดี๋ยวจะมีการ
อ่า เอาสู่กันต่อครับพี่น้องครับนะฮะ
รอบนะครับดูครบแล้ว
พาพี่น้องมาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งของน้องครับ
ผู้ใหญ่
ทางนี้เริ่มเอาเหาะกันแล้วครับพี่น้องครับอ่าตรงปลาผือนี่
ให้พี่น้องว่า
มาดูมีปลาไหม
เพื่อได้ปลาไปฝากครอบครัวเรา
ได้ปลาไหมรอบนี้พี่น้อง อ๋อนั่นครับ
กลับไปเรื่อยๆนะพี่น้องสู้
เอ้ย เอาลุยต่อพี่น้องลุยต่อนะครับผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ อ่า เอาละครับตอนนี้บรรยากาศเริ่มไม่ดีเท่าไหร่นะ เออพี่น้องเส้นแหบ่ได้ปลากันเลยครับพี่น้อง เออ อ่านี่ครับยกมือ bye bye แล้ว ยกมือ bye bye แล้วไม่สู้ไม่สู้เลยมา โอ้นะครับ bye bye กันแล้วพี่น้องนะครับลงไปแค่ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะฮะ ประมาณนี้แหละนะครับ จะเป็นยังไงต่อไปคอยติดตามนะครับ เพราะว่าทางผู้จัดนั่นการันตีไว้นะครับถ้าปลาไม่ถึงห้าสิบกิโลนะฮะ คืนตังนะครับ วุ่นกันว่าผลสีว่าคมไหนอีกวันนี้นะครับพี่น้อง เอาใจซอยพี่น้องเส้นแหแหละครับนะฮะ
เดี๋ยวครับท่านผู้ใหญ่จะมาพิจารณาโทษให้ท่าน
อ่าดูซิแหนี้เป็นยังไง
สำหรับโทษท่านที่ใส่เสื้อสีม่วงก็สีส้ม
ขึ้นมาดูกันนะ
อ่ารอสักครู่นิดหนึ่ง วานไปเรื่อยรอปลานิลดูปลานิลจะขึ้นไหม
มีหรือไม่ <laughs> อ่ะ
เอ๊
ไม่มีอะไรเลยนะ
ดูตรงนี้เนี่ย
ตายแล้วพี่น้องเลย
โอ้ยคุณยายย่ามาแล้วเออแม่บ้านอยู่สายพิจาร้ณา
<laughs> โอ น่าเห็นใจนะ น่าเห็นใจพี่น้องเซียนแหครับวันนี้นะครับ เอาคอยดูคอยชมพี่น้องจะมีอะไรต่อไป
พี่น้อง
นะครับทางผู้จัดถือว่าตั้งไหนนะครับ
ป้าก็วางไปเด้อเดี๋ยวผู้ใหญ่ย่ามาแล้วเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวผมจะพิจารณา
เอาครับมีอะไรเกิดขึ้น
นี่กี่โอ้ยไหม
เอาละครับตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้น เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นครับมีเสียงโห่ทั่วหนองเลย
ผมก็เป็น เอฟ ซี สรญาติ
เอาละครับรอฟังครับจากกองอำนวยการจะมีอะไรเคลื่อนไหวหรือเปล่านะครับ อ่าต้องดูฝั่งนู้นครับมีความเคลื่อนไหวไหม นะครับ
เขาไม่ทำให้เสียนะ
ดูครับโอ้ยโยนถุงปลามาไม่ได้มีอะไรเลยเมื่อกี้โยนมาแบบไม่ได้ห่วงใยอะไรเลยนะครับพี่น้องครับ <laughs> อ่าเบิ้งครับเบิ้งครับเบิ้งผลงานอะไรกันครับ อ่าท่านนี้ จีน แล้วก็ฝั่งนี้ก็ประมาณนี้นะมีปลาจีนสามสี่ห้าตัวนะพี่น้องนะ
หน้าตาเป็นยังไง
<laughs> อ่า เอาคอยดูคอยติดตามครับจะเป็นยังไงนะครับทางฝั่งผู้จัดนะฮะ เบิกเบิกดูเบิกครับพี่น้อง โอ้โห โอ้โห เอา
ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพี่น้องเส้นแหนะครับที่เคลื่อนพ้นขึ้นฟังนะครับรอนะครับจากทางคณะกรรมการหมู่บ้านเด้อนะครับทางพี่น้อง
อ่ะ
นะครับทางผู้นำชุมชนเพิ่นนะครับ มีถุงน้ำใจขึ้นนะครับพี่น้อง นะครับเป็นการแลกเสียขึ้นนะครับ เดี๋ยวฟังความชัดเจนจากทางผู้นำชุมชนกันแล้วกันครับขอเชิญครับผม
ครับก็ ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับเซียนแหทุกท่านนะครับที่เดินทางมาร่วมจับปลา ที่หนองน้ำบ้านทกใต้ของเรานะครับในวันนี้ตามที่เราได้ประชาสัมพันธ์ ก็ คืนให้พี่น้องได้ ค่ารถแล้วก็น้ำใจนะครับสำหรับหมู่บ้านของเราท่านที่เอาเสื้อมาคืนเราจะมีน้ำใจคืนให้ท่านนะครับ ท่านละห้าร้อยบาทนะครับ เรารับผิดชอบในสิ่งที่เราพูดไปแล้วนะครับอันนี้เราปล่อยปลาเราปล่อยจริง แต่ในเมื่อ ความจริงมันออกมาอย่างนี้เราก็ภูมิใจที่เราได้ปล่อยแต่ว่าพี่น้องไม่ได้ปลาเราเห็นใจนะครับ เราให้หัวอาหารทุกวัน ถามพี่น้องได้เอาเสื้อมาคืนแล้วรับตังไปคืนคนละห้าร้อยนะครับ ขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
อ่าครับผม ได้ข้อสรุปเรียบร้อยสำหรับบ่อนี้นะพี่น้องนะ อ่า
พ่อแม่พี่น้องครับก็
อ่าได้เสียงปรบมือขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับทาง ผู้นำหมู่บ้านพี่น้องผู้นำหมู่บ้านก็ออกมา ชี้แจงแล้วนะครับรายละเอียดแล้วจาก หนึ่งพัน บาทก็คืนเงินให้พี่น้องเส้นแหนะครับห้าร้อยบาททุกคนทุกท่านพี่น้องครับ
น้องที่
อ่า
ให้ความ
อ่ะก็น่าเห็นใจนะพี่น้องนะ
ช่วง
น่าเห็นใจเส้นแหครับพี่น้องปลาไม่มีเลยนะครับบัตรพันไม่ธรรมดานะพี่น้องนะ
เมื่อตัด ไปแล้วนะครับก็ไม่ได้จำนวนปลาตามที่เราต้องการ
โอ้ อ่ะทางผู้จัดก็
นะครับก็
รับผิดชอบไปครับพี่น้องอ่า
ไม่รู้ยังไงครับต้องกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องเป็นอย่างสูง
ทางผู้นำหมู่บ้านประกาศเรียบร้อยอ้าวก็ ประมาณนี้นะครับบรรยากาศทาง
ที่เดินทางมาใกล้หรือไกลเพราะของอย่างนี้
อ่าลำดวนวันนี้ครับพี่น้องครับ อ่า
ก็มัน มองไม่เห็นนะครับมันอยู่ใน
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ถ้าที่สังเกตก็ให้